นี่คือเจ้า RPK นะครับ ใครๆหลายๆคนเนี่ยเล่น AK เนี่ยอยากได้มันมาก RPK นี่บอกได้เลยว่ามันเป็นปืนสายสะสมนะที่ใครๆหลายๆคนก็อยากได้มันมาเนอะแต่อันนี้เนี่ยผมได้มาแล้วเป็นของ CYMA นะครับ อันนี้เนี่ยไม่ได้มาได้มานานแล้วแต่ได้มานานจริงๆนะครับ เคยใส่แล้วแต่งไปเนี่ย ก็ มันสวยนะ แล้วมันใช้วัสดุเดียวกับของค่าย CYMA เนอะ ซึ่งมันเบาครับนี่ขนาดของ CYMA นะ ยัง ไม่เบาอ่ะผมพูดผิด มันหนักอยู่นะ นี่เป็นวัสดุของ CYMA นะครับ แต่มันก็ยังหนักอยู่นะ ประมาณ 3 โลกว่าได้มั้งเอ้ย4 โลเออนี่ประมาณ 4 โลนะ เวลาจะยิงเนี่ยโหยยิงยากมากครับทุกคนมันยิงยากจริงๆ เพราะว่าไอ้เห็นไหมท่อมันยาวมากเห็นไหม มันยาวจริงนะนี่ ถ้าไปเล่นสาย milsim ก็เหมาะอยู่ แต่ถ้าเกิดลงสนามอ่ะ ปืนอื่นมีเยอะแยะ ผมว่าใช้ปืนอื่นดีกว่า เพราะปืนอื่นเนี่ยมันคล่องกว่า ถือไวกว่า ประทับได้เร็วกว่า อันนี้เป็นสายแบบตั้งรับไง อ่ะ มีขาตั้งให้ด้วยเห็นไหมเป็นสายตั้งรับ มีขาตั้งให้ อ่ะ ประมาณนี้ นี่เห็นไหม แล้วก็ไปตั้งรับนี่อ่ะ วางประทับสักที่หนึ่งอ่ะ แล้วก็ยิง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  แนวตั้งรับจริงแนวนอนยิงอ่ะ เอาง่ายๆ เหมาะกับสนาม milsim ที่สุดเลยนะ อันนี้ เพราะท่อรีดมันยาวมาก และก็สามารถยิงไปได้ไกลด้วย แล้วก็ใส่ของแต่งอย่างอื่นได้ด้วยนะ อันนี้เป็นรางเสริมของ AK นะครับ คือเอา AK ปกติมาก็เนี่ย อย่างอันนี้เป็น AK74 ใช่ไหม อันนี้เป็น AK74 เนี่ยก็ใส่กับรางอันนี้ได้ เออ มันใส่ร่วมกันได้ เออ ดีเหมือนกันนะ เพราะว่าเป็นของ AK เนี่ยวัสดุเนี่ยมันจะ ใช้ร่วมกับค่ายอื่นได้เยอะเหมือนกันนะครับ อย่างนี้เนี่ยก็แต่งเป็นเหมือน muzzle brake นะ muzzle brake อันนี้ สวยนะ เหมาะกัน เออ เข้ากันดีนะ ผมใส่มาเนี่ย แล้วใครอยากจะเก็บพันท้าย เอ้ย ใครอยากจะเก็บขาทรายเนี่ยก็นี่ประมาณนี้ ประมาณนี้มันจะออกหน่อยๆนี่ อันนี้เป็น magazine ของวัสดุเบคไลท์นะ เป็นของมาจากญี่ปุ่นนะครับ pre-order มาเนาะ สวยมากสวยเหมือนกันนะ เนี่ย magazine อันนี้เนี่ย สวยนะ เออ ส่วน CYMA นะครับ บอกเลยว่าใครซื้อมาสะสมเนี่ย อย่าไปดึงคันรั้งเยอะ เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมถ้าเกิดดึงคันรั้งเยอะ คันรั้งอันนี้มันหักนะ อย่าไปดึงนะ ดึงทีนี่หักร้องไห้เลยนะ ปืนเสียราคาเลยนะบอกให้ ส่วนข้างในเนี่ยก็ไม่มีอะไรเยอะนะ เป็น gearbox แล้วก็ติดเฟสมานิดหน่อย hop อะไรเงี้ยใส่มาได้ปกติเนอะไม่มีอะไรแต่งอะไรเยอะมาก ผมเน้นสะสมไงกระบอกนี้ไม่ได้เน้นลงสนามอะไรเยอะ ก็เลยแค่ทาสีเนี่ย อันนี้เนี่ยเป็นไซอันนี้เป็นไม้ CYMA ใช่ไหมผมทาสีมาเพิ่มเห็นไหม ก็ดูดิบดูนะ ดิบดีนะ ทาสีมาเพิ่ม ทาสีไทยไม้แล้วก็เผาไม้ มันก็ดูดีอีกแบบหนึ่งเลยนะ แต่บอกเลยว่าเอาไปลงสนามไม่ไหวนะ อันนี้ มันมีปืนอื่นดีๆอีกเยอะอะแบบปืนคล่องๆตัวเงี้ย เราไอ้กระบอกนี้ไปลงนี่มันยาวมากเลยนะ ยาวนะ นี่ขนาดถือแบบถ่ายแบบกล้องมันเลนใหญ่ๆเลนกว้างๆนี่ยังเกือบเต็มจอเห็นไหม แล้วถือประทับก็มันสำหรับใครที่ เริ่มเล่นบีบีกันแรกๆ มันต้องบอกว่าหนักนะ แต่เกิดใครเล่นบีบีกันไปนานๆแล้วถือปืนบ่อยๆก็ ไม่ค่อยหนักสำหรับผมเท่าไหร่ ผมถือปืนจนชินแล้ว ก็ไม่หนักมาก แล้วก็ถ้าถือไปเยอะก็อาจจะล้าบ้างบางทีนะ ก็ไม่ได้ถือมาอะไร แต่บางทีนะใส่แม็กดัมได้นะ เดี๋ยวผมมีแม็กดัมอยู่แต่ ขี้เกียจใส่เอามาให้ดูเองเลย มันเยอะเหมือนกันนะแม็กดัมผมขี้เกียจเอามาใส่ เวลาจะปรับ hop เนี่ยก็ปรับตรงนี้อ่ะนี่ดึงคันลังได้เวลาดึงคันลังอะ ดึงคันลังอะปรับ hop ตรงนี้เห็นไหม ใส่เสร็จดึงต่อ แล้วก็ยิง พอยิงเมื่อยแล้วก็เปิดสาขาซ้าย กดอีกทีหนึ่งนี่กดขาซ้ายนะ กดบีบหนึ่งทีแล้วก็ บีบหนึ่งทีแล้วก็นี่ไว้ประมาณนี้เห็นไหม แต่ขาซ้ายผมบอกแล้วมันเกะกะอยู่นะ ไม่ค่อยได้ใช้หรอกขาซ้ายเนี่ย จริงๆ เอาไว้แบบเล่น milsim เงี้ยเหมาะดี ลงในสนามไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ แล้วก็จะมีรางเสริมมาให้นะ ตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นเหมือน อันเนี้ยผมไม่มีรางหลังเต้าไง ใส่เพิ่มเอาอันนี้ แล้วก็ใส่รางข้างเนี่ยใส่เป็นแบบ เหมือนใส่กับ AK ทั่วไปเลย แล้วก็ อันนี้ลงทาสีมาเพิ่มหน่อยนึงให้เก็บงานอะไรเงี้ย คือได้มา ก็ถือว่าดึกดำบรรพ์อยู่นะกระบอกนี้ อยู่กับผมมาเกือบ10 ปีได้แล้วกระบอกนี้ เอามาดัดแปลงนี่ โอเค ได้อยู่ โอเค แล้วก็ศูนย์หน้าศูนย์หลังเนี่ยมันก็ ยิงง่ายๆอยู่นะ มันไม่ได้ยิงเยอะอะไรเท่าไหร่กระบอกนี้ ก็เลยเน้นตั้งโชว์ดีกว่า เหมาะมากๆกับการตั้งโชว์เนาะ ใครที่อยากจะซื้อ CYMA มาเนี่ย ก็เอาไปทาสีเพิ่มแต่งเพิ่มได้ ก็สวยดีนะ เหมือน LCT เลย แต่ว่า วัสดุเนี่ยมันจะอ่อนกว่าเนาะ ใครเน้นสะสมเนี่ยก็ CYMA ก็ได้อยู่ ไม่แพงมากเท่าไหร่นะครับ ประมาณ 7,000 ได้ ถือว่าคุ้มค่านะราคานี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ